ก็ได้
อ่ะโอเค วันนี้ตั้งใจมาให้กำลังใจใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
วันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวแต่ว่าอารมณ์เนี่ย เมื่อกี้ดูในภาพโปสเตอร์นะคะคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ วันนี้วันประกวดแล้วเหรอ
ใช่ ดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะคุณ
เหมือน เหมือน ฮะนี่แค่การแถลงข่าว
เออนี่แค่แถลงข่าวนะคะน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
แถลงข่าวยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถ้าวันจริงจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะเพราะว่าทุกคนนี้จัดเต็มเหมือนแบบเอ๊ะอารมณ์เหมือนเอ่อประกวดจริง ๆ เลยนะคะแล้วก็สนุกมากเพราะว่าน้องๆทุกคนจัดเต็มมาก
ใช่แล้วอ่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่วันแถลงข่าวแค่นั้นเองนะคะถือว่าทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือกับทีมงานได้เต็มร้อยมากค่ะ
ส่งกำลังใจฝากกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดนิดนึงค่ะ
ก็ฝากกำลังใจยังผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ถ้ารักใครเชียร์ใครนะคะ เรามีการโหวตให้กับน้องๆด้วยวันนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีการมอบรางวัลพิเศษให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ จ้ะ
แล้วก็อย่าลืมมาเชียร์กันในวันจัดงานจริงด้วยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราก็มาร่วมลุ้นกันก่อนกับรางวัลพิเศษที่จะมอบให้ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณ varanon มากเลยนะคะขยับขึ้นมาด้านบนดีไหมคะคุณขาคุณขา
ขอบพระคุณด้วยนะคะ น่ารักมาก ได้เลยค่ะพี่แอนขาเชิญเลย